ฮิโรกิ อิโตะเจ็บซ้ำจุดเดิมก่อนบาเยิร์นเจอศึกใหญ่ บาเยิร์นมิวนิกต้องเจอกับข่าวร้ายอีกครั้ง เมื่อฮิโรกิ อิโตะกองหลังชาวญี่ปุ่นได้รับบาดเจ็บกระดูกเท้าขวาแตกซ้ำในเกมที่ทีมเปิดบ้านเฉือนชนะซังเปาลี สามต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา นี่คืออาการบาดเจ็บที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้น คืออิโตะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บเดิมที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมหลังย้ายมาจากสตุตการ์ดเขาเพิ่งกลับมาลงสนามเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนและถูกส่งลงเล่นในนาทีที่ ห้าสิบแปด ของเกมแต่โชคร้ายเจ็บซ้ำช่วงท้ายเกมและผลสแกนยืนยันว่าเป็นจุดเดิมที่เคยแตกมาก่อนและนี่เป็นกองหลังรายที่สามของบาเยิร์นที่ต้องพักยาวในช่วงเวลาสำคัญต่อจากอูปาเมกาโนและอัลฟอนโซเดวีซึ่งเจ็บจากการไปรับใช้ทีมชาติแนวรับของบาเยิร์นเริ่มกลายเป็นปัญหาใหญ่แม็กเอเบิร์นบอร์ดบริหารฝ่ายกีฬาของสโมสรยอมรับว่าข่าวนี้ส่งผลกระทบต่อทีมอย่างมากโดยเฉพาะกับตัวนักเตะที่เพิ่งต่อสู้กลับมาจากอาการเดิมได้สำเร็จบาเยิร์นยังนำเป็นจ่าฝูงบุนเดสลีกามีแต้มห่างอันดับสอง หกคะแนนเหลือโปรแกรมอีกเจ็ดนัดและมีเกมสำคัญกับอินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่ในวันที่ แปด เมษายนพวกเขาต้องเจอกับศึกหนักสองรายการพร้อมกันภารกิจของบาเยิร์นตอนนี้ไม่ใช่แค่ไล่ล่าแชมป์แต่รวมถึงการบริหารจัดการทีมที่นักเตะเจ็บหนักโดยเฉพาะในแนวรับที่เริ่มกลายเป็นจุดเปราะบางของทีมในช่วงชี้ชะตาดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน ฟุตบอล